สำนักงานขนส่งจังหวัดนครสวรรค์แห่งที่สองเป็นหน่วยราชการส่วนภูมิภาคสังกัดกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม ตั้งอยู่ตำบลบางม่วงอำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ มีหน้าที่ความรับผิดชอบในการดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์และกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบก ควบคุมและจัดระเบียบการขนส่งทางถนนภายในเขตจังหวัด สำนักงานขนส่งจังหวัดนครสวรรค์แห่งที่สองรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์จำนวนเจ็ดอำเภอได้แก่อำเภอเมืองนครสวรรค์ อำเภอท่าตะโก อำเภอชุมแสง อำเภอพยุหคีรี อำเภอบรรพตพิสัย อำเภอก้าวเลี้ยว และอำเภอกรกพระ โดยมีนางรัชดาพรชัยอินทร์เป็นผู้บริหารภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรแห่งนวัตกรรมในการควบคุมกำกับดูแลระบบการขนส่งทางถนนให้มีคุณภาพและปลอดภัย มีอัตรากำลังรวมทั้งสิ้น แปดสิบสอง คน มีบริการตามภารกิจหลักด้านทะเบียนและภาษีรถ ด้านใบอนุญาตขับรถและใบอนุญาตผู้ประจำรถ ด้านตรวจสภาพรถ ด้านประกอบการขนส่ง และด้านบริหารงานทั่วไป เปิดให้บริการทุกวันและเวลาราชการโดยไม่หยุดพักเที่ยง อีกทั้งมีการให้บริการรับชำระภาษีรถยนต์ในวันหยุดเสาร์และอาทิตย์ณศูนย์การค้าวีสแควร์นครสวรรค์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สำนักงานปักหมุดเข้าถึงได้ง่ายเดินทางสะดวกมีบริการขนส่งสาธารณะ มีป้ายบอกทิศทางชัดเจนทั้งภายในและภายนอกอาคาร มีผังขั้นตอนแสดงระยะเวลาการรับบริการทุกจุดบริการ มีป้ายแสดงผู้รับผิดชอบผู้ประสานงานและเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่หน้าช่องบริการ สามารถตอบแบบสำรวจความพึงพอใจได้ทุกจุดรับบริการ มีศูนย์ข้อมูลข่าวสารและคอมพิวเตอร์ให้ผู้รับบริการใช้งาน มี คิว อาร์ Code เพื่อให้ผู้รับบริการเข้าถึงระบบงานออนไลน์ต่างๆของสำนักงาน มี คิว อาร์ Code สถานตรวจสภาพรถเอกชนในพื้นที่สำหรับผู้ที่ต้องการใช้บริการ มีการจัดพื้นที่ทำงานให้สะดวกต่อการทำงาน มีสัญลักษณ์เตือนจุดอันตรายต่างๆ มีแสงสว่างเพียงพอเหมาะสมกับการใช้งาน มีเก้าอี้พักคอยระหว่างรอรับบริการ มีจุดบริการน้ำดื่ม มีจุดบริการแว่นสายตา มีบริการ ไวไฟ ฟรี มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ โดยคำนึงถึงความแตกต่างทางกายภาพ มีการออกแบบพื้นที่โดยคำนึงถึงผู้พิการ เพื่อให้ผู้พิการสามารถเข้ารับบริการได้อย่างสะดวก มีช่องบริการพิเศษสำหรับผู้พิการพระภิกษุสตรีมีครรภ์และคนชรา สำนักงานมีจุดพักผ่อนหย่อนใจโดยให้ความสำคัญกับพื้นที่สีเขียวให้ผู้รับบริการพักผ่อนตามอัธยาศัย มีจุดถ่ายรูปเช็คอิน มีพื้นที่สำหรับสูบบุหรี่ มีจุดคัดกรองเอกสารก่อนเข้ารับบริการที่จุดแรกรับงานทะเบียนรถและงานใบอนุญาตขับรถเพื่อความรวดเร็วในการรับบริการ มีการจัดระบบคิวเพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม สำนักงานขนส่งจังหวัดนครสวรรค์มุ่งเน้นการให้บริการโดยใส่ใจสิ่งแวดล้อมโดยจัดให้มีจุดคัดแยกขยะก่อนทิ้งมีการนำขยะรีไซเคิลนำกลับมาใช้ใหม่มีการนำถุงผ้ามาใช้แทนพลาสติก โดยนำรายได้จากการนำขยะรีไซเคิลมาขายเพื่อนำรายได้มาจัดซื้อของรางวัลให้กับผู้ที่ตั้งใจทำแบบทดสอบ มีการส่งเสริมการลดใช้พลังงานและการใช้พลังงานทดแทน สำนักงานขนส่งจังหวัดนครสวรรค์แห่งที่สองได้มีการอำนวยความสะดวกกับผู้รับบริการโดยการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการให้บริการโดยสามารถใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาเช่นระบบชำระภาษีรถยนต์ออนไลน์ ระบบจองคิวล่วงหน้า ระบบอบรมต่ออายุใบอนุญาตขับรถ ระบบขอใบอนุญาตประกอบการขนส่งด้วยรถบรรทุก ระบบตรวจสอบประวัติอาชญากรรม ระบบแสดงใบอนุญาตเสมือนจริงและระบบติดตามรถโดยสารด้วยระบบ จี พี เอส ที่สามารถตรวจสอบตำแหน่งรถโดยสารความเร็วและระยะเวลาทำงานของพนักงานขับรถได้อีกด้วย มีการเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานอื่น ลดความซ้ำซ้อนของข้อมูล และอำนวยความสะดวกในการบริการโดยไม่เรียกเก็บบัตรประชาชน สามารถชำระค่าบริการได้ง่ายโดยไม่ต้องพกเงินสด ภาพรวมการสำรวจความพึงพอใจสำหรับผู้รับบริการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าประชาชนมีความพึงพอใจในการรับบริการสูงกว่าร้อยละ เก้าสิบหกจุดสองศูนย์ และมีการแสดงความคาดหวังต่อการรับบริการ สำนักงานมีการจัดประชุมระดมความคิดเพื่อพัฒนาระบบบริการให้ดียิ่งขึ้นนำมาสู่การพัฒนาระบบตรวจสอบสถานะการสั่งซื้อแผ่นป้ายทะเบียนรถเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนตรวจสอบสถานะได้ด้วยตนเองโดยไม่ต้องมาติดต่อที่สำนักงานและมีการพัฒนาระบบ ไลน์ Official สำหรับตอบข้อซักถามของประชาชนแบบอัตโนมัติ ลดระยะเวลารอคอยในการตอบของเจ้าหน้าที่อีกทั้งยังให้บริการรวมระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆไว้ที่จุดเดียวเพื่อให้ผู้รับบริการค้นหาได้ง่าย มีเจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์คอยตอบข้อซักถามและข้อร้องเรียน ซึ่งผู้รับบริการสามารถติดต่อและร้องเรียนได้หลากหลายช่องทาง มีการจัดชุดเฉพาะกิจลงพื้นที่ไว้แก้ไขเรื่องร้องเรียนในกรณีเร่งด่วน ซึ่งทุกเรื่องร้องเรียนจะได้รับการแก้ไขทบทวนหารือและปรับปรุงจนเป็นที่ยุติครบถ้วน มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆผ่านสื่อออนไลน์เว็บไซต์ Facebook และ ไลน์ Official ของสำนักงานอย่างต่อเนื่อง มีการยกย่องบุคลากรที่ตั้งใจทำงาน มีแผนบริหารความต่อเนื่องในการบริการของหน่วยงานในสภาวะฉุกเฉิน มีการจัดอบรมพัฒนาบุคลากรในสำนักงานและบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภายนอก มีการจัดกิจกรรมบริการเชิงรุกให้บริการในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์อย่างต่อเนื่อง
ที่นี่ทำงานสะดวกรวดเร็วทันใจมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
บัดนี้พร้อมแล้วที่จะเป็นศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center เพื่อบริการประชาชนให้สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่ายสร้างความประทับใจแก่ผู้รับบริการอย่างสูงสุด